สวัสดีผู้หญิงทุกคนที่ยังหายใจอยู่ และยังพยายามประคองใจตัวเองต่อไปในแต่ละวัน คุณกำลังอยู่กับที่พักใจ พอดแคสต์ที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่จะพาคุณเผชิญหน้ากับความจริง เราจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ห่วยๆ หรือจมอยู่กับความรู้สึกผิดที่ไม่ควรเป็นของคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัย แต่จะไม่ปล่อยให้คุณอ่อนแอไปตลอดชีวิต เพราะคุณสมควรได้รับอะไรที่ดีกว่าแค่เศษเสี้ยวของความรัก เราจะเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ขอแค่คุณกล้าฟังความจริงที่เราจะพูดต่อจากนี้
เคยรู้สึกไหมคะว่าในที่ประชุม ต่อให้เรามีไอเดียดีแค่ไหน เสียงของเรากลับเล็กลงทุกครั้งที่พูดออกไป บางครั้งเราโดนพูดแทรกกลางประโยค บางครั้งเรารู้สึกว่าคนอื่นไม่ตั้งใจฟัง หรือแม้แต่ทำเหมือนไม่ได้ยินในสิ่งที่เราพูดค่ะ มันไม่ใช่เพราะเราคิดไม่เก่ง หรือเพราะเราไม่มีคุณค่า แต่เพราะในโลกการทำงาน โดยเฉพาะในวัฒนธรรมการประชุม เสียงของผู้หญิงมักถูกประเมินค่าต่ำกว่าความจริงค่ะ นี่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกส่วนตัว แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงจากการวิจัยหลายชิ้นที่บอกว่า ผู้หญิงมักถูกพูดขัดจังหวะบ่อยกว่าผู้ชาย และไอเดียของเรามักจะถูกนำไปพูดซ้ำโดยคนอื่น จนกลายเป็นของเขาแทนค่ะ อี พี นี้ของที่พักใจ เราจะไม่มาบ่นว่ามันไม่ยุติธรรมอย่างไร แต่เราจะมาพูดถึงวิธีทำให้เสียงของเรามีค่าในที่ประชุม ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวก่อนเข้าห้อง การใช้เทคนิคระหว่างพูด ไปจนถึงการสร้างความเชื่อมั่นหลังการประชุมค่ะ เพราะทุกครั้งที่เรากล้าพูด เสียงของเราอาจเปลี่ยนทิศทางของการตัดสินใจได้ และเสียงของเรามีค่าเกินกว่าที่ใครจะมองข้ามค่ะ
เวลาที่เรานั่งอยู่ในที่ประชุม สิ่งที่เราอยากเห็นมากที่สุด คือทุกคนตั้งใจฟังในสิ่งที่เราพูดค่ะ แต่ความจริงในโลกการทำงานกลับไม่ง่ายขนาดนั้น บางครั้งเสียงของเราถูกขัด บางครั้งถูกมองข้าม หรือแม้แต่ถูกหยิบไอเดียไปใช้โดยไม่มีเครดิตให้ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราพูดไม่ดีเสมอไปนะคะ แต่เพราะบรรยากาศ วัฒนธรรมองค์กร และโครงสร้างของการประชุม มักทำให้เสียงของผู้หญิงเล็กลงโดยไม่รู้ตัวค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ คือเรียนรู้วิธีเพิ่มน้ำหนัก และคุณค่าให้เสียงของเรา จนไม่มีใครกล้าทำเป็นไม่ฟังค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเป็นขั้นตอน เพื่อให้คุณสามารถใช้ได้จริง ทุกครั้งที่เข้าประชุมค่ะ หนึ่ง เตรียมตัวให้พร้อมก่อนประชุม เสียงที่มีค่าเริ่มจากความมั่นใจค่ะ และความมั่นใจเริ่มจากการเตรียมตัว ก่อนเข้าประชุม ให้คุณหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวาระการประชุมให้มากที่สุด ทั้งข้อมูลพื้นฐาน สถานการณ์ล่าสุด และข้อโต้แย้งที่อาจเกิดขึ้น จดประเด็นสำคัญที่คุณอยากพูด พร้อมตัวอย่างหรือข้อมูลสนับสนุน เช่น ตัวเลข สถิติ หรือเคสจากประสบการณ์จริง เพราะการมีข้อมูลชัดจะทำให้คุณพูดได้มั่นใจและตรงประเด็นมากขึ้นค่ะ และอย่าลืมเตรียมประโยคเปิดให้ชัดเจน เช่น จากข้อมูลล่าสุดที่เราได้มา ฉันมีข้อเสนอที่อาจช่วยประหยัดต้นทุนได้ค่ะ หรือมีประเด็นหนึ่งที่อยากให้เราลองมองต่างมุมกันดูค่ะ ประโยคเปิดที่ชัดเจนจะดึงความสนใจของคนฟังตั้งแต่วินาทีแรกค่ะ สอง เลือกจังหวะการพูดให้เป็น แม้เราจะมีไอเดียดีแค่ไหน แต่ถ้าเลือกเวลาพูดผิดก็อาจไม่มีใครฟังค่ะ ให้สังเกตจังหวะที่คนเริ่มเปิดรับ เช่น หลังจากมีการถามความคิดเห็น หรือเมื่อมีช่วงหยุดเล็กๆ ในการสนทนา หลีกเลี่ยงการพูดแทรกกลางประโยคของคนอื่น ยกเว้นว่ามีการพูดผิดข้อมูลสำคัญที่ต้องแก้ทันที เพราะจะทำให้เสียงเราถูกมองว่าแทรกมากกว่าการมีส่วนร่วมค่ะ ถ้ารู้สึกว่ากำลังจะโดนขัด ให้ใช้ประโยคย้ำ เช่น ขออนุญาตพูดจบประโยคก่อนนะคะ ขอเสริมประเด็นนี้ให้ครบค่ะ การย้ำอย่างสุภาพแต่มั่นคง จะทำให้คนฟังรู้ว่าเรามีสิทธิ์ และตั้งใจจะสื่อสารให้ครบค่ะ สาม ใช้น้ำเสียงและท่าทางช่วยส่งพลัง น้ำเสียงของเรามีอิทธิพลมากพอๆกับเนื้อหาที่พูดค่ะ ใช้เสียงชัด ถ้อยคำชัด ไม่เร็วเกินไป เว้นจังหวะเมื่อพูดประเด็นสำคัญ เพื่อให้คนได้ซึมซับ สบตากับผู้ฟังในวงประชุม เพื่อสร้างการเชื่อมโยงและความน่าเชื่อถือ ในขณะเดียวกันภาษากายก็สำคัญค่ะ นั่งตัวตรง ไหล่เปิด แสดงถึงความมั่นใจ ใช้มือประกอบการพูดอย่างพอดี ไม่กอดอก หรือซ่อนมือใต้โต๊ะ เพราะจะดูปิดกั้นค่ะ สี่ ให้เครดิตและสนับสนุนเสียงของผู้หญิงคนอื่น หนึ่งในวิธีเพิ่มคุณค่าให้เสียงของเรา คือการทำให้การประชุมเป็นพื้นที่ที่ทุกเสียงมีค่า โดยเฉพาะเสียงของผู้หญิงคนอื่นค่ะ ถ้าคุณเห็นเพื่อนร่วมงานผู้หญิงพูดสิ่งสำคัญ แต่ไม่มีใครรับฟัง ให้คุณเสริมและให้เครดิต เช่น เมื่อกี้ไอเดียของคุณพิมพ์น่าสนใจมากค่ะ อยากให้ลองขยายความอีกนิดค่ะ หรือขอเสริมจากสิ่งที่คุณแอนพูดเมื่อกี้ค่ะ การสนับสนุนกันจะสร้างวัฒนธรรมการฟัง และเมื่อถึงตาคุณพูด คนอื่นก็จะให้ความเคารพและสนับสนุนเช่นกันค่ะ ห้า ใช้ข้อมูลและเหตุผลเป็นหลัก ในบางองค์กร เสียงของผู้หญิงอาจถูกมองว่ามีอารมณ์มากเกินไป การใช้ข้อมูลและเหตุผลจะช่วยเพิ่มน้ำหนักให้สิ่งที่พูดค่ะ เช่น แทนที่จะพูดว่า เราคิดว่าโครงการนี้ไม่น่าจะ work นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น จากข้อมูลการทดลอง สาม ครั้งที่ผ่านมา ผลลัพธ์ยังไม่ถึงเป้าหมาย และต้นทุนสูงกว่าที่วางแผนไว้ค่ะ ฉะนั้นเราอาจต้องปรับวิธีการก่อนค่ะ เมื่อคุณใช้ข้อมูลเป็นฐาน คนฟังจะมองว่าเสียงของคุณมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นค่ะ หก จดบันทึกและติดตามผลหลังประชุม เสียงที่มีค่าไม่ได้จบแค่ในห้องประชุมค่ะ หลังการประชุมให้คุณส่งอีเมลสรุปประเด็นที่คุณพูด หรือข้อเสนอที่ตกลงกัน เพื่อให้มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คนจำได้ว่าใครเป็นเจ้าของไอเดีย แต่ยังเป็นหลักฐานชัดเจน หากต้องอ้างอิงในอนาคตค่ะ เจ็ด สร้างชื่อเสียงด้านความคิดและความเชี่ยวชาญ นอกเหนือจากการพูดในประชุมแล้ว ให้คุณสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นคนที่มีความรู้ และมีไอเดียคุณภาพอยู่เสมอ อาจแชร์บทความดีๆกับทีม ให้คำแนะนำเชิงกลางสร้างสรรค์ หรือเสนอแนวคิดใหม่ๆ ระหว่างการทำงานประจำวัน เมื่อคนในทีมรู้ว่าทุกครั้งที่คุณพูดจะมีคุณค่า พวกเขาจะตั้งใจฟังมากขึ้น แม้ในที่ประชุมใหญ่ค่ะ แปด ไม่ปล่อยให้เสียงของตัวเองถูกลดค่า ถ้าคุณถูกพูดซ้ำไอเดียโดยคนอื่น ลองใช้วิธี reclaim เครดิตอย่างสุภาพ เช่น ดีใจที่คุณชอบไอเดียนี้ค่ะ จริงๆ เราเพิ่งพูดเรื่องนี้เมื่อกี้ อาจมีอะไรที่เราอยากเสริมเพิ่มค่ะ ไม่ใช่การแย่งเครดิตอย่างแข็งกร้าว แต่เป็นการย้ำอย่างมั่นคงว่า เสียงของคุณเป็นของคุณจริงๆ ค่ะ การทำให้เสียงของเรามีค่าในที่ประชุม ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถฝึกและสร้างได้ทีละนิด เริ่มจากการเตรียมตัว การใช้เทคนิคการสื่อสาร การสนับสนุนกัน และการติดตามผลหลังประชุมค่ะ เพราะทุกครั้งที่เรากล้าพูด เสียงของเราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนการตัดสินใจ และวันหนึ่ง คุณจะรู้ว่าเสียงของคุณไม่เพียงแต่มีค่า แต่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับทีมค่ะ
เวลาที่เราอยู่ในห้องประชุม มันไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนข้อมูลค่ะ แต่มันคือสนามพลังที่ทุกคนเอาตัวตน ความคิด และประสบการณ์มาวางไว้บนโต๊ะ เสียงของแต่ละคนจึงมีน้ำหนักไม่เท่ากัน และสำหรับผู้หญิง หลายครั้ง น้ำหนักนั้นอาจถูกทำให้เบากว่าความจริง ถ้าลองมองย้อนกลับไปในอดีต เราอาจจำได้ว่า มีหลายครั้งที่เราอยากพูด แต่ไม่ได้พูด เพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าพูดมาก หรือขัดจังหวะ มีหลายครั้งที่เราพูด แต่ถูกแทรกกลางประโยคจนต้องเงียบ และมีหลายครั้งที่เราเห็นไอเดียของเราถูกหยิบไปใช้ โดยไม่มีใครจำได้ว่าใครเป็นคนเริ่มค่ะ
สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยจนบางคนเริ่มเชื่อว่า นี่คงเป็นเรื่องปกติ และยอมปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นต่อไป แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องยอมรับค่ะ เสียงของเรามีคุณค่าเสมอ คุณค่าของเสียงเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราพูดดังหรือเบา แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อในสิ่งที่พูดมากแค่ไหน เสียงที่มาจากความมั่นใจและข้อมูลที่ชัดเจน จะมีพลังดึงดูดให้คนตั้งใจฟัง แม้ว่าเราจะไม่ใช่คนที่พูดเสียงดังที่สุดในห้องก็ตามค่ะ ดังนั้น สิ่งสำคัญคือการกลับมาถามตัวเองว่า เราเชื่อในสิ่งที่กำลังพูดหรือเปล่า เรามีข้อมูลหรือเหตุผลสนับสนุนเพียงพอไหม เราพร้อมจะยืนยันในสิ่งที่พูด แม้จะมีคนไม่เห็นด้วย หรือเปล่า คำถามเหล่านี้ไม่ใช่แค่ช่วยให้เราพูดได้มั่นคงขึ้นค่ะ แต่ยังทำให้เรารู้ว่าเสียงของเรามีค่าตั้งแต่ก่อนที่เราจะเอ่ยปาก ต่อมา เราต้องเลิกขอโทษในสิ่งที่ไม่ใช่ความผิดของเราค่ะ ผู้หญิงหลายคนติดนิสัยขอโทษ แม้จะไม่มีอะไรผิด เช่น ขอโทษที่ขัดจังหวะ ขอโทษที่ใช้เวลาพูด หรือขอโทษที่ต้องย้ำประเด็นเดิม การขอโทษแบบนี้ทำให้เสียงของเราดูเหมือนด้อยค่าลงโดยไม่จำเป็นค่ะ ลองเปลี่ยนจากการขอโทษเป็นการยืนยัน เช่น แทนที่จะพูดว่าขอโทษนะคะที่ขัด พูดว่าขอเสริมประเด็นนี้ค่ะ แทนที่จะพูดว่าขอย้ำอีกครั้งเพราะเป็นเรื่องสำคัญ ทุกคำพูดของเราคือพื้นที่ที่เราสร้างเองค่ะ เราไม่จำเป็นต้องลดค่ามันด้วยการขอโทษในสิ่งที่เราไม่ได้ทำผิดค่ะ การสนับสนุนกันคือการปกป้องเสียงของเรา ในห้องประชุม ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่เพียงลำพัง เสียงของเธออาจถูกกลบได้ง่าย แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะสนับสนุนกัน รับลูกกัน ให้เครดิตกัน เสียงของเราจะดังขึ้นพร้อมกัน และยากที่จะถูกมองข้ามค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของการจับมือรวมพลัง สู้กับใคร แต่เป็นเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมการฟัง และย้ำว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะถูกฟังอย่างเท่าเทียมค่ะ อย่ากลัวความเงียบ บางครั้งเรากลัวว่าถ้าเราหยุดเว้นจังหวะ คนจะคิดว่าเราพูดไม่เก่ง แต่ในความจริง ความเงียบสั้นๆ หลังพูดประเด็นสำคัญ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากค่ะ มันทำให้คนมีเวลาซึมซับ และตระหนักว่าสิ่งที่เราพูดนั้นสำคัญพอที่จะหยุดคิด อย่ากลัวที่จะเว้นจังหวะ อย่ากลัวที่จะสบตรา และอย่ากลัวที่จะใช้ความมั่นใจแทนการพูดเรื่อยๆ สรุปใจความสำคัญ
การทำให้เสียงของเรามีค่าในที่ประชุม ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนบุคลิกตัวเองเป็นคนเสียงดังหรือดุดัน แต่มันคือการใช้ความมั่นใจ ข้อมูลที่ถูกต้อง จังหวะการพูด และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพื่อให้ทุกคำพูดของเรามีโอกาสถูกฟังและถูกจดจำ วันหนึ่ง เมื่อคุณมองย้อนกลับมา คุณจะรู้ว่าการที่คุณกล้าพูด กล้าใช้เสียงของตัวเอง คือก้าวสำคัญที่เปลี่ยนทั้งอาชีพและความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ
ผู้หญิงหลายคนอาจไม่รู้ตัวว่าเราเผลอให้คุณค่าของตัวเองขึ้นอยู่กับการยอมรับจากคนอื่นมากเกินไปค่ะ โดยเฉพาะในที่ประชุมหรือในโลกการทำงาน เรามักเฝ้ารอให้ใครสักคนพูดว่า ความคิดเธอดีนะ หรือฉันเห็นด้วยกับเธอ แต่ความจริงคือ คุณค่าในตัวเราไม่ได้เกิดจากการอนุมัติของใครค่ะ มันเริ่มจากการที่เรารู้ว่า เสียงของเรามีค่าเสมอ หนึ่ง คุณมีสิทธิ์พูดและสิทธิ์ที่จะถูกฟัง สิทธิ์นี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง อายุ หรือประสบการณ์เพียงอย่างเดียว มันคือสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่ทุกคนมีในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อย่าให้ความคิดว่า เรายังไม่เก่งพอ หรือเรายังอายุน้อยเกินไป มาขโมยสิทธิ์นี้ไปจากคุณค่ะ ครั้งหน้าที่คุณลังเลให้จำไว้ว่า การพูดของคุณอาจช่วยให้ทีมเห็นมุมมองใหม่ อาจแก้ปัญหาที่ค้างคามานาน หรืออาจทำให้ใครบางคนในห้องได้แรงบันดาลใจ คุณไม่จำเป็นต้องรอให้สมบูรณ์แบบก่อนถึงจะพูด เพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบตลอดเวลา สอง การปกป้องเสียงของตัวเองคือการปกป้องคุณค่าในตัวคุณ ทุกครั้งที่คุณยืนยันสิ่งที่พูด ไม่ยอมให้ใครกลบ หรือพูดแทนโดยไม่ให้เครดิต คุณกำลังบอกตัวเองว่า ฉันมีค่า และสิ่งที่ฉันคิดสำคัญพอที่จะยืนยัน นี่ไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะใคร แต่มันคือการเคารพความคิดและความพยายามของตัวเองค่ะ ลองคิดง่ายๆว่า ถ้าเรายังไม่เห็นคุณค่าในเสียงของเรา แล้วใครจะเห็น สาม เสียงของคุณคือส่วนหนึ่งของเส้นทางการอาชีพ ในโลกการทำงานความสามารถอย่างเดียวไม่พอหรอกค่ะ คุณต้องสามารถแสดงออกให้คนอื่นเห็นคุณค่าของความสามารถนั้นด้วย และการใช้เสียงอย่างมั่นใจในที่ประชุม เป็นหนึ่งในวิธีที่ชัดเจนที่สุด หลายคนพลาดโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือโอกาสสำคัญ ไม่ใช่เพราะทำงานไม่เก่ง แต่เพราะไม่มีใครรู้ว่าพวกเขามีศักยภาพขนาดไหน เสียงของคุณจึงเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมความสามารถของคุณให้ไปถึงสายตาและหูของคนที่มีอำนาจตัดสินใจค่ะ สี่ อย่าให้ความเงียบกลายเป็นกำแพงของคุณค่า การเงียบอาจปลอดภัย แต่ในบางสถานการณ์ ความเงียบก็เหมือนการยอมแพ้โดยไม่รู้ตัว เมื่อเราไม่พูดในเวลาที่ควรพูด คนอื่นจะเดาว่าเราไม่มีอะไรจะพูด หรือแย่กว่านั้น อาจคิดว่าเราไม่เข้าใจเนื้อหาเลยก็ได้ การออกเสียงไม่ใช่การเสี่ยงเกินไป แต่มันคือการแสดงตัวตนให้โลกเห็น และโลกจะมองเราในแบบที่เราแสดงออกค่ะ ห้า คุณค่าในตัวเองเริ่มจากการเชื่อในสิ่งที่พูด ถ้าคุณไม่เชื่อในสิ่งที่พูด คนอื่นก็ยากที่จะเชื่อเช่นกัน ดังนั้นก่อนเข้าประชุมทุกครั้ง ลองถามตัวเองว่า หนึ่ง ฉันเข้าใจสิ่งที่กำลังจะพูดจริงๆไหม สอง ฉันมีเหตุผลหรือข้อมูลสนับสนุนเพียงพอหรือเปล่า สาม ฉันพร้อมจะยืนยันมันแม้จะมีเสียงค้านหรือไม่ เมื่อคุณตอบว่า ใช่ กับคำถามเหล่านี้ คุณก็พร้อมแล้วที่จะใช้เสียงของตัวเองเป็นเครื่องมือสร้างคุณค่าในสายตาคนอื่น และในหัวใจของตัวเองค่ะ จำไว้นะคะ การมีเสียงที่มีค่าในที่ประชุม ไม่ใช่เรื่องของการเป็นคนเสียงดังที่สุด แต่เป็นเรื่องของการมีความเชื่อในสิ่งที่เราพูด และกล้าที่จะปกป้องมัน เมื่อคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง โลกก็จะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวคุณเช่นกันค่ะ
เสียงของคุณคือหนึ่งในทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในเส้นทางอาชีพค่ะ มันไม่ใช่แค่เสียงพูด แต่คือการแสดงความคิด มุมมอง และตัวตนของคุณออกมาให้โลกเห็น ทุกครั้งที่คุณพูดอย่างมั่นใจ ทุกครั้งที่คุณยืนยันในสิ่งที่เชื่อ คุณกำลังสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ตัวเอง และค่อยๆ วางรากฐานความน่าเชื่อถือที่ยืนยาว จำไว้นะคะว่า ไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ในห้องประชุมเล็กหรือใหญ่ เสียงของคุณก็มีค่าเสมอ อย่าปล่อยให้ใครมาลดค่ามันลงด้วยการมองข้าม หรือทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ควรพูด เพราะสิ่งที่คุณคิดอาจเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่ขาดไปในการตัดสินใจครั้งนั้นก็ได้ค่ะ วันนี้เริ่มจากการเตรียมตัวให้พร้อม ฝึกใช้จังหวะพูดให้ชัดเจน และยืนหยัดปกป้องเสียงของตัวเอง เมื่อคุณให้คุณค่ากับเสียงของคุณ โลกก็จะเริ่มฟังอย่างตั้งใจมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ที่ที่พักใจจะยังอยู่เคียงข้างคุณ คอยเติมพลังใจ และช่วยให้คุณก้าวต่อไปอย่างมั่นคงเสมอค่ะ
ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ ขอบคุณที่ยังอยู่กับที่พักใจ พื้นที่เล็กๆ ที่ไม่ตัดสิน พื้นที่ที่คุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และพื้นที่ที่เราเชื่อว่า แม้วันนี้คุณจะร้องไห้ พรุ่งนี้คุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยิ้มได้เหมือนเดิม อย่าลืมกดติดตาม เปิดแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะทุกสัปดาห์เราจะกลับมานั่งข้างๆ คุณอีกครั้ง คอยพูดในวันที่คุณรู้สึกว่างเปล่า คอยปลุกในวันที่คุณหมดแรง คอยกระชากคุณออกจากความสัมพันธ์ที่แม่งโคตรทำร้าย ที่นี่ไม่ใช่แค่ช่องพอดแคสต์ แต่มันคือที่พักใจที่คุณคู่ควร และสุดท้าย ถ้าคุณพร้อมจะลุกขึ้นอีกครั้ง เราจะเดินไปพร้อมกัน ไม่ปล่อยให้คุณกลับไปเจ็บแบบเดิมอีกเด็ดขาด พร้อมสำหรับคลิปถัดไปไหม เพราะเราจะไม่หยุด จนกว่าคุณจะรักตัวเองได้มากกว่ารักคนที่ไม่เห็นค่า เรื่องราวที่จริงที่สุดในหัวใจ ที่พักใจ เจอกันตอนหน้าในพอดแคสต์ที่พักใจ